สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จากโรงเรียนเซนต์ฟรังซีสเซเวียร์มัธโนทัย ผมเด็กชายเจษฎา ฉิวเมฆครับ
ดิฉันเด็กหญิงสุพิศราพวงแก้วค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงวริณดานามบุญสกุลไทยค่ะ
ครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่ในเรื่องหัวข้อของโครงงานวิทยาศาสตร์ ในเรื่องของชุดผลิตไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์ครับ
ค่ะ และในส่วนแรกนะคะจะเป็นในเรื่องของวัตถุประสงค์ค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงานต้องการจะสร้างชุดสาธิตการผลิตไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับนักเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ภายในโรงเรียน โดยสามารถใช้งานได้จริง เป็นสื่อการเรียนการสอนได้ดี กระทัดรัด และทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพื่อให้นักเรียนได้สัมผัสถึงการใช้งานจริง ผู้ดำเนินโครงงานสังเกตพบปัญหาด้านพลังงานไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ซึ่งยังไม่มีจัดทำในโรงเรียน จึงได้นำปัญหาดังกล่าวมาปรึกษาอาจารย์ เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหา วางแผนการออกแบบโครงสร้าง ช่วยกันสืบค้นข้อมูล และเขียนเอกสารเค้าโครง เพื่อขออนุมัติงบประมาณการสนับสนุนจากทางโรงเรียน และเนื่องจากจำนวนประชากรในปัจจุบันมีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้เกิดปัญหาด้านพลังงานไฟฟ้า ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญอย่างมาก พลังงานไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ ส่วนมากได้มาจากฟอสซิล เช่น ถ่านหิน ปิโตรเลียม ก๊าซธรรมชาติ ซึ่งก่อให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นจำนวนมาก และเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ประกอบกับทางโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์มัธโนทัย ได้มีนโยบายด้านการประหยัดพลังงานไฟฟ้าภายในโรงเรียน จึงได้มีการริเริ่มการศึกษา การเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า โดยอาศัยสิ่งประดิษฐ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เราเรียกว่าเซลล์แสงอาทิตย์ หรือโซลาร์เซลล์เพื่อนำมาใช้เป็นแหล่งจ่ายพลังงานเพิ่มเติม จึงได้มีการคิดจัดทำชุดสาธิตการผลิตไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์ขึ้นมานั่นเองค่ะ ค่ะ และในส่วนต่อไปก็จะเป็นวิดีโอที่พวกเราเตรียมมาให้ดูนะคะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
เราทราบกันดีว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนส่วนหนึ่งมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยประเทศที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากสุดเป็นอันดับต้นๆของโลก มักมาจากกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว เช่น จีน สหรัฐ และกลุ่มประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปหรือ อี ยู เป็นต้น และส่วนใหญ่จะมาจากภาคอุตสาหกรรมพลังงาน ขณะเดียวกันไทยเป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลก แต่กลายเป็นหนึ่งในอีกหลายประเทศที่ต้องแบกรับผลกระทบอย่างหนักจากภาวะโลกร้อน
ค่ะ และในส่วนต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์และวิธีการดำเนินงาน ขอเชิญนายเจษฎาเป็นผู้นำเสนอต่อค่ะ
ครับ มาอยู่ในส่วนอุปกรณ์หลักๆของเราเลยครับ คือ หนึ่งครับโซลาร์เซลล์ครับโซลาร์เซลล์นั้นมีหน้าที่รับพลังงานแสงอาทิตย์มาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าครับ สองครับ แบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่นั้นมีหน้าที่บรรจุไฟฟ้าและนำไฟฟ้าไปใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆครับ
แบตเตอรี่เป็นอุปกรณ์ที่มีความนิยมอย่างกว้างขวาง ทั้งในวงการอุตสาหกรรมและในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ถ่านไฟฉายไปจนถึงแบตเตอรี่รถยนต์ แบตเตอรี่คืออุปกรณ์ซึ่งสามารถเปลี่ยนพลังงานเคมีที่เก็บไว้เป็นพลังงานไฟฟ้า
ครับ มาอยู่ในส่วนอุปกรณ์ที่สามเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ สาม คือ solar charger ครับ solar charger นั้นมีหน้าที่ควบคุมกระแสไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ลงสู่แบตเตอรี่ครับ สี่ อินเวอร์เตอร์ครับ อินเวอร์เตอร์นี้จะมีหน้าที่แปลงกระแสไฟฟ้า ดี ซี ให้เป็น เอ ซี ครับ ครับ มาอยู่ในส่วนการต่อวงจรกันเลยนะครับ เริ่มจากโซลาร์เซลล์ครับ เราจะใช้ใช้สายไฟสีแดงครับเป็นขั้วบวก และสายไฟสีดำครับเป็นขั้วลบ เราจะต่อสายไฟจากโซลาร์เซลล์ครับเข้าสู่ solar charger ครับ แล้วจากนั้นเราจะต่อจาก solar charger ลงสู่แบตเตอรี่ แล้วแบตเตอรี่นะครับเข้าสู่อินเวอร์เตอร์ครับ แล้วเราสามารถใช้ไฟบ้านได้เลยครับ จากนั้นเราสามารถใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนได้ครับ
เรามาดูผลการดำเนินการกันค่ะ ในส่วนของผลการดำเนินงานนั้น การต่อชุดสาธิตการผลิตไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์สามารถผลิตไฟฟ้าเข้าสู่แบตเตอรี่ได้จริง อีกทั้งยังสามารถนำไปใช้ได้จริงอีกด้วย และนอกจากนี้ยังสามารถนำไปใช้เป็นสื่อการสอนประกอบการเรียน ให้นักเรียนเพื่อง่ายต่อการเข้าใจประกอบการสอนค่ะ ขออนุญาตยกตัวอย่างการนำไปใช้นะคะ เราสามารถนำชุดสาธิตการผลิตไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์ไปติดตั้งในบริเวณที่ต้องการจะใช้งาน โดยที่ต้องให้แผงโซลาร์เซลล์ของเรานั้นโดนแดดเพื่อที่จะสามารถแปลงพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าได้นั่นเองค่ะ เรามาสรุปผลการทดลองกันดีกว่าค่ะ สรุปผลการดำเนินโครงงาน โครงงานชุดสาธิตการผลิตไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์สามารถแปลงพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าได้จริง ตรงตามวัตถุประสงค์ของโครงงาน คือ คณะผู้จัดทำได้ศึกษาคิดค้นจัดทำชุดสาธิตการผลิตไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์ จุดประสงค์ของโครงงาน ต้องการจะสร้างอุปกรณ์ที่สามารถแปลงพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า จากเซลล์แสงอาทิตย์หรือเรียกว่าโซลาร์เซลล์นั่นเองค่ะ ประโยชน์ของโครงงานพี่ยูรู้ไหมคะว่าคืออะไร
ไม่รู้ค่ะ จะว่าไปประโยชน์ของโครงงานคืออะไรเหรอคะ
ประโยชน์ของโครงงานสามารถนำไปใช้เป็นสื่อการสอนประกอบการเรียนรู้ ให้นักเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ค่ะ ข้อเสนอแนะของเรามีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ในอนาคต พวกเราจะมีการพัฒนาควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน Monitoring and Control ค่ะ สอง พวกเราจะมีการปรับลดค่าใช้จ่ายในการจัดทำชุดอุปกรณ์ ให้มีต้นทุนในการจัดทำที่ต่ำลงค่ะ
ครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
เราทราบกันดีว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ส่วนหนึ่งมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยประเทศที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากสุดเป็นอันดับต้นๆของโลก มักมาจากกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว เช่น จีน สหรัฐ และกลุ่มประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปหรือ อี ยู เป็นต้น และส่วนใหญ่จะมาจากภาคอุตสาหกรรมพลังงาน ขณะเดียวกันไทยเป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลก แต่กลายเป็นหนึ่งในอีกหลายประเทศที่ต้องแบกรับผลกระทบอย่างหนักจากภาวะโลกร้อน
แบตเตอรี่เป็นอุปกรณ์ที่มีความนิยมอย่างกว้างขวาง ทั้งในวงการอุตสาหกรรม และในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ถ่านไฟฉายไปจนถึงแบตเตอรี่รถยนต์ แบตเตอรี่คืออุปกรณ์ซึ่งสามารถเปลี่ยนพลังงานเคมีที่เก็บไว้เป็นพลังงานไฟฟ้า